โอ้ โอ้ติดไม้แล้วครับ อยู่เนาะเนาะ ปลาปลากะว่าคือโอ้อยู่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  อยู่อยู่ครับพี่น้อง โอ้โอ้ มีเบอร์ใหญ่แล้วครับ โอ้ อ่าไปไหม สวัสดีครับ วันนี้ก็ที่ <coughs> มาตกเบ็ดครับ มาทดลองมึงกำลัง มานี่มาบ่เคยได้ทกจักเถื่อครับ มื้อนี้ก็สิมาทกมึงครับ มาใส่เดือนครับ ก็เหื่อไม้ครับ นี่แหละมือแรก ครับ นี่แหละเหื่อแต่ก่อนก็ขี่แต่ไอ้เหื่อหั่งหมูครับ <laughs> เหื่อโคโลเคเลคือหั่งหมูนั่นแหละเดี๋ยวนี้เฮ็ดไม้แล้วครับผมเฮ็ดเองครับ นี่ก็ถือส่งงามอยู่ เท่ดีอยู่ครับ ไปลุ้นนำกันเด้อ ครับนี่ก็ แนวตั้งโทรศัพท์ครับ บ่มีมือกล้องบ่มีตากล้องหรอกครับ นี่ก็แนวเสียบ ขาโทรศัพท์ครับ โอ้ โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง ไตรกันตรับไตรกันตรับปลากันตรับ ไตรกันตรับครับ อ้าวแหกแล้วตัวหนึ่งครับ มาแล้ว อ้าวลุ้นกันไปอีกเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้ แล้วครับ หนึ่งแล้ว
เออโห
หนึ่งตัวอีกแล้ว โอ้มัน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  โอ้ปลากระตรบนี่ตัวงามวะ
เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเริ่มกินแล้วก็บอกไว้นะไม่มี เอาแล้วครับเอาแล้วกินแล้วครับนี่จะเป็นปลาอะไรครับนี่ดูดูดูครับดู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  กินแล้วครับกินแล้ว
โอ้ ถูกแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ปลากระตรบมีตัวงามอ่ะ โอ้อะไรใส่น้ำเหือ โอ้โอ้โอ้ อยู่ไหมเนี่ยโอ้ เบ้อเลยตัวนี้ครับพี่น้อง โอ้ใหญ่แฮงครับ โอ้เบ้อใหญ่กว่ากระตรบอยู่บ้าน โอ้ มัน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  โอ้ โอ้ ติดไม้แล้วครับ อยู่เนาะเนาะ ขาดปากแล้ววะคือ โอ้อยู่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  อยู่อยู่ครับพี่น้อง โอ้ โอ้ นี่เบอร์ใหญ่เลยครับ โอ้ อ่า อีพ่อยไหม โอ้ ใหญ่แห้งเลยครับ บัง กำบ่หุ่มเลยครับพี่น้อง หัว นี่กำหัดเลยได้ เออ ใหญ่แห้งครับพี่น้อง กระตรับเนี่ยไม่เคยเห็นเลยเนี่ยครับ โอ้ เบอร์แห้ง ปาด อืมพอได้แล้วครับพี่น้อง โอ้ มันก็เก่าเลยนะครับพี่น้อง นั่น ไปละครับ โอ้ โอ้อยู่บนนอนเนาะ อยู่อยู่ครับพี่น้อง มันมาอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ อยู่แล้วอยู่แล้วครับ มาแล้วครับพี่น้อง
สิ่งที่คุณครูผู้บริหารจะต้องนำไปยึดอย่างนี้ มัธยมเนี่ย ระหว่างสนามฟุตบอลโรงเรียนมัธยมกับสนามฟุตบอลโรงเรียนประถมเนี่ย ใครจะมาเตะฟุตบอลที่สนามไหนมากกว่ากัน
โอ้มาอีกแล้วครับ
สู้กันไม่ได้
โอ้ตัวนี้น้อยๆ
เพราะเราอยู่ในชุมชน
บ่ใหญ่วะ
ทำผ้าป่าเนี่ยก็มีนะ เอาเงินบ้านสปีดไปหา
นี่ปลากระตรบน้อย
เทียบโรงเรียนมัธยมตรงไหนก็ได้ สู้โรงเรียนประถมไม่ได้ เพราะว่าเราอยู่ในชุมชนความผูกพันความแน่นแฟ้น มันจะเกิดเพราะกับชุมชนเยอะ แต่มัธยมก็จะปลีกตัวออกไปอยู่แบบนี้
โอ้โอ้ อยู่วันอยู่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 ครับอยู่อยู่
กิจกรรมที่ดำเนินการ ของโครงการนี้จะจะขอลายมือชื่อนะครับขอความ
อยู่อยู่อยู่ครับ แล้ว มันอีกแล้ว <coughs> ไปแล้วครับไปแล้ว ปลากระตรบแน่นอนครับกินนิ่งๆอย่างนี้นะ เงียบ เงียบ จมลงไปลึกแล้วครับ ลงไปลึกแล้ว สะบัด ตวัดเลยครับ อืออืดอืด ความจริงครับ โอ้ โอ้ตัวใหญ่ครับ เนี่ย ติดอีกแล้ว อยู่ไหม โอ้อยู่ ไม่ใหญ่ครับตัวนี้ น้อยๆ <laughs> โอ้ตัวนี้ไม่ใหญ่ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ โอ้ ครับกระใหญ่ครับ เนี่ย วันนี้ก็สิ <coughs> กลับบ้านก่อนครับ พี่น้อง ตกเบ็ดปลากระตรอบครับ เหยื่อใส่เดือนครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็สิกลับบ้านกันเด้อพี่น้อง ปลากระตรอบก่อนครับ ให้พี่น้องได้ชมเบิ่งก่อนหมานบ่ ครับนี่แหละ ปลากระตรับที่ทกได้ครับ มีแต่ตัวงามเลยครับ ง่ายๆหลายๆตัวอยู่ครับพี่น้อง ลาพี่น้อง กลับเพื่อนก่อนครับ สวัสดีครับ